ในวันข้างหน้า คุณควรหาแฟนที่เป็นคนดีและดูมีอนาคต แต่ไม่ใช่คนประเภทนี้ ค่ะ คุณพูดถูก หลิวซี่ซานเป็นแค่กุยที่ฉันเลี้ยงดู ฉันจะเขี่ยเขาออกไปในภายหลัง ไปกันเถอะ
เสี่ยวฟานในเจตคติของฉัน เขาเป็นพวกไม่เอาไหน เขาไม่มีวันได้ดี ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ พวก ช่วยฉันหาข้อมูลหน่อย ว่าหลี่เสี่ยวฟานทำอะไรในไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตอนที่ฉันออกจากชูจัว ดูเหมือนเขาจะมั่นใจมาก และเขาเหมือนไม่มีอะไรจะเสีย นายไม่ได้กำลังพูดถึงไอ้ขี้แพ้นั่นนะ หลี่เสี่ยวฟานเหรอ ฉันได้ยิน หลังจากที่จบการศึกษา เขาไปหาหวูฉิงชานที่ชูจัว และถูกทิ้ง และยังสูญเสียงานของเขา คนขี้แพ้อย่างนั้นไม่มีทางประสบความสำเร็จ เกิดอะไรขึ้น หลู่ซี่ซาน นายไม่ควรปล่อยให้ไอ้ขี้แพ้ข้ามหน้าข้ามตานายนะ เดือนหน้าจะมีงานเลี้ยงประจำปี ครั้งนี้เรียกหลี่เสี่ยวฟานมาด้วย แล้วเราจะแสดงให้เขาเห็นว่าต้องทำตัวยังไง เมื่อเวลานั้นมาถึง ซุนก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ต่อหน้าพี่ซุนเขาจะอาละวาดได้ยังไง ฉันลืมเรื่องซุนไปเลย ซุนเป็นลูกของตระกูลที่มีชื่อเสียงที่ทรงอำนาจ ตราบใดที่หลี่เสี่ยวฟานกล้าไปที่นั่น เขาจะได้เจอช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างแน่นอน
ฉันขอตัวก่อนนะ คุณต้องตามมานะ ตกลงไหม
ได้เลย
เออ ฟาน ฉันรู้สึกดีมากที่ได้แกล้งเป็นแฟนของคุณ ผู้หญิงคนนี้ร้ายกาจจริงๆ เธอต้องการอ่อยเจ้านายด้วย
คุณทรง ผมเตรียมห้องสำหรับไว้ชมการต่อสู้ให้คุณแล้ว เชิญทางนี้ ผู้จัดการแข่งขันชกมวยใต้ดินนี้ คุณไข้แห่งหุบเขาเวทกษัตริย์ ได้จัดการแข่งขันแบบ1 ต่อ 100 เด็กคนนั้นไม่รู้เลย เขาต้องต่อสู้ต่อเนื่องกัน100 ยกเพื่อบรรลุเป้าหมาย แต่เท่าที่ฉันเห็น เด็กคนนี้จะถูกกระทืบจนตายหลังจากผ่านไปไม่กี่นาที
ใช่ สู้กับคน100คนต่อเนื่องกัน เป็นไปได้ยังไง สู้100ยกเป็นจำนวนที่น่าหัวเราะนัก ถ้าเขาเอาชีวิตรอดได้สัก10ยกก็ดีแล้ว
เดินดูทางมั่งสิ นายไม่รู้หรอว่านายน้อยตระกูลทรงกำลังมา ไสหัวไปซะ จี้ซิง เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยหยางในชีวิตก่อนของฉัน ในชีวิตก่อน ฉันตกอยู่ในกำมือของกลุ่มเด็กมีฐานะที่จี้ซิงเป็นหัวหน้า ก่อนจะถูกจัดฉากและใส่ร้ายว่าฉันเป็นคนข่มขืน
ขอบคุณนะที่ช่วยพี่ทรง ไม่เป็นไร ถ้าฉันจะฆ่าเขามันก็ง่ายไป ทำไมไม่หักแขนและหักขาเขา แล้วโยนลงทะเล แช่เขาไว้สักคืนล่ะ จากนั้นเขาก็จะถูกจำคุก และเขาจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่หรือตายได้ และทั้งชีวิตเขาจะถูกทำลาย ซึ่งเขาจะไม่มีทางเผชิญหน้ากับคนอื่นได้
หยางเชาคุน ซงจี้ซิง ฉันจะฆ่าแกทั้งคู่ แต่ไม่ใช่วันนี้ เพราะว่าฉันต้องหาคนที่อยู่หลังม่านก่อน และวันนั้นก็อยู่ไม่ไกล
ฉันบอกให้หลีกไปไอ้หนู หูแกหนวกหรือไง ไสหัวไปซะ
อา
หลี่เสี่ยวฟานคนที่ไม่เจียมฐานะตัวเอง เขามาที่นี่จริงๆ แต่ตระกูลหวังไม่ได้มาพร้อมกับหลี่เสี่ยวฟาน มันเหมือนตระกูลหวังแค่แสร้งทำเป็นสุภาพกับเสี่ยวฟาน
ฉันชื่อซงจี้ซิง นายเป็นใคร นายทำร้ายคนของฉันในที่สาธารณะ ถ้าฉันไม่ลงโทษนายสักหน่อย ฉันคงจะขายหน้ามาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ